อ้ายงามครับว่า
เออเออ
เอ้ย
เนี่ยเขาอยาก
อ่า
ถ่ายเออ ถ่ายบ่เด้อบ่ลา
ผู้ใด
ยามได้เพราะว่าได้เห็นมันอ่อนดินหนุ่มนี่
มึงหนัก
แต่ว่ามันบ่อยากนอก
หนักมึงหนัก
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาพบกับช่องบ่าวทองพากินพาเที่ยวครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวทองกสิพาพี่น้องมากินเมียงเด้อพี่น้องเด้อ เมียงข่าตำผสม ผักสิงไคครับพี่น้อง สิมีลูกๆหลานๆคือเก่ามากินนำครับพี่น้อง นี่คือน้องสาวบ่าวทองครับพี่น้อง เพิ่นมากับแฟนเพิ่นครับพี่น้อง หลังจากบ่าวทองหายป่วยจากโควิดเพิ่นมาเยี่ยมยามบ่าวทองครับพี่น้อง ซิมมันเขา เป็นไหม
นี่ก็ได้สีเด็บเด้อเด้อมา
ผู้หนึงกินผู้หนึงเสริมสวย แม่ตุ๊กมานางพี่ตุ๊ก
มานั่งขี่แล้วไว้ไว้ดู
ไป
มือนะคือกับ
เออบัดผู้ใดสิหาตัดต่อพุ่นน่ะ
นี่คืออยู่ว่ากล้วยมือ
วางตังเนาะ
นายเฮ็ดอุปุกอยู่
ราคาที่เด็บจ้ะ
โอ้ยมันก็คันมันนัวกว่านี้ก็มันมิ้นไปแดกนะ มันบ่นัวบ่ เหมือนบ่นัว งานบ่มีเพื่อหา
มันดีใจ
บ่
บ๊ายบาย
ไปดาวเอาไป
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปว่าเข้าเวิร์ค่ะ
ไปเสริมสวยเงยหน้ากันนะ
ขอเมื่อยนะเพิ่นบายเด้ออยู่
ธรรมดาเนาะ
มาถ่ายเจ้าเขาสิว่าเพิ่นมีลูกซะนั่น
ได้
เอาแม่ตุ๊กตาเอ้ย
แม่โก้เด้อแม่โก้คนงามเด้อคนมาจากเกาหลีเด้อแม่โก้นี่เด้อร้านนี่มาจากกรุงเทพ
บายบาย
บ๊ายบายเด้อลูกบ๊ายบาย ขอจบเด้อพี่น้องเด้อติดตามชมบ่าวทองเด้อค่ะ นี่บ่ได้เห็นหน้าทายถูกไหมแล้วเบิ่งอยู่บ่
กำลังกินเมียงอยู่ นี่แต่สาวๆมื้อนี้
บ่มีผู้ใดหยองพ่อดีตำจนเมื่อย คอยก็ยอมจะมา
แซ่บแซ่บแซ่บ
เนี่ยมาเปิดบ้านสิเคยกินนมกินได้แต่เจอกันมีแต่บางไงบางไง
สาวตุ๊กตาครับพี่น้อง
แต่ร้านจะพวงงาม
แม่นบริการขนาด ได้มาเอาเห็นนะ
โอ้ย น้องตังก็เอาอัน
กินคำใหญ่ๆ เบิ่ง
จะเมื่อก็ดิ้นเมื่อแล้ว แถวอื่นดิ้นเนี่ยก็บ่ให้กล้าเด้
บ่ไปตำใหม่เนาะ
ติดปีกนกยูงนกย่าง
ให้
ตำใหม่ เอาดี
อาศัยเกาะกระแสนำลูกนำหลานนี่ล่ะ
นี่ล่ะ
ว้าว
นี่นะ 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 เสื้อสีชมพูนี่นะ โก้ใหญ่
โก้ใหญ่นะ ของขวัญมีแต่ร้านเนาะ
นัวน่ะ บ่เห็น
บ่มีแต่ร้านน่ะ เป็นโกดถวด
โก
ดถวด
เห็นทางขา
มื้อนี้สวยเป็นพิเศษ สาวหยังก่อ ชื่อหยังผู้นั้นน่ะ
มา มา มา
กิฟซี่ กิฟซี่ กิฟซี่
กิฟซี่บ่
ไม่ได้ก็บีดให้ติ บ่นี่บ่เขาบอกว่า
มาพี่น้องเอ้ย มากินเมี่ยงข่าเด้อพี่น้อง หรือว่าเมี่ยงผักสิงไค สิไปไสนี่บ่ไป <laughs> เออ พี่น้อง มา มา เข้ามา ไผอยากเข้ากล้องก็มา มากิน ฟังนี่ก็ย้อนแสงหน่อยหนึ่ง ป้า หลายขนาดพี่น้อง มีแต่ลูกๆ หลานๆ
ให้จับคำหนึ่งนี่นะ ว่า บ่ว่าคงสิกินข้าวหมูบวชให้มันเสีย
กินคำใหญ่ๆ ด้วยเหรอ
โอ้ย เดี๋ยวบอลข้าวหมดด้วย
ขึ้นดังบ่ บักเดือพุ่นนะ อีต้นนั่นนะ บักเดือ
กินเดี๋ยวตอนปลาหมดแล้ว
บ่ สาวตุ๊กตาเบิ่งนะ คำหนึ่งเด้อ แซ่บบ่
โอ้ยน่าสวยเบิ่งค่ะ
เนี่ย อันนี้สาวง้อเด้อนี่
บ่อยากเข้ากล้อง
แซ่บบ่
นี่
แซ่บแซ่บ
โอ้ยสิได้เติมเงินแล้วของวัดแต่ละเทื่อ ข่อยเห็นแต่พวกผู้อื่นบ่มีข่อยจักเทื่อ
ตายคนคือหลายแต่บรรยากาศ
กินเมียง
เจ้าเพิ่นมาหยังมื้อนี้หลายคนนะมื้อนี้
ไอ้บ้านพ่ออีบ้านอ้วน
เอา เก็บบรรยากาศให้เพิ่นเบิ่งทางมันอยากย้อนแสงว่ะ เอา คนอ้วนมาอีกแล้ว
มันก็ดูดี เสือลำ มาซะนั่งเนาะ ไม่ก็ดีก็จะเอา
อีกบาทหนึงก็สิพอแล้วบัดนี้
ไหนจะเฮิงหรือเรื่องขนม
สองสาวเพิ่น
ตั้งส่ง เฮ็ดกระสูนะ
ทำไงหากว่านี้นะ จะเมื่อไหร่ป้า เออบาทเดียวข้ามมาอ้วนบาทเดียวนี่มั้ย บ่บาทดอกว่าแซ่บ
ขอเลยจ้ะ อย่า
แต่นี่แห้ง
เนี่ย
มาพี่น้องแอบย่างเพื่อนนะจ๊ะ
น้องบ้านเฮากินได้สิแล้วกินเมียงก็กับปูหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
มาเอาข้าวเอาปลาไปให้เราเนี่ย
เออ
บ้านไว้ยังมาฝาก
เอาม่วนเด้อเอา
แล้วก็ทางแล้วก็ย่างพ่ออะไรนี่
สาวนี่ ก็บ่กินของเขาสาวนี่
ดีแล้วก็ไป
กำลังเสริมสวยอยู่พี่น้อง
กินแล้วก็ยัง
ใส่เสริมสวย ใส่นิ้ว นิ้ว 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 โอ้ เพิ่นทาเล็บเพิ่นเอาบ่กล้ากินพี่น้อง โอ้ย งามครับว่า ครับพี่น้อง มาถึงท้ายคลิป บ่าวทองกะขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวทองเด้อ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทอง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ